เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านเดี่ยว ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้ทำเลดี และก็เงียบสงบด้วยนะครับ เหมาะอยู่อาศัยหรือจะทำธุรกิจก็ได้ ห่างแหล่งท่องเที่ยวแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง ธุรกิจปล่อยเช่าพูลวิลล่าได้เลย อยู่อาศัยก็โอเคครับสบาย เงียบสงบร่มรื่น ติดถนนสองด้าน ไม่แออัด ไม่วุ่นวายครับ รายรอบนี้ก็ยังมีต้นไม้เยอะครับ โลกเขียวชอุ่มร่มรื่นครับ ไม่มีตึกสูงบัง ภายในตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำกว้างๆเลยทีเดียวนะครับ บนพื้นที่ หกสิบห้า ตารางวา ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ แปลงนี้อยู่ห่างจากหาดจอมเทียนแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากหาดพัทยาใต้ ห้า กิโล จากสวนนงนุชแค่ สิบ กิโลเมตรนะครับ ทำเลดีครับ ทำธุรกิจปล่อยเช่าพูลวิลล่าได้สบายทีเดียว ราคาเปิดมาที่ สามล้านเก้าแสน บาท บ้านเดี่ยวครับ หาดจอมเทียนพัทยา สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้าน สามารถใส่ตรงเข้าไปได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ